สวัสดีครับ เนื่องจากมีเพื่อนสมาชิก อยากให้ผมสอนเกี่ยวกับเรื่อง Scroll View นะครับ วันนี้เราก็จะมาคุยกันเรื่อง Scroll View แล้วกันนะครับ ไปเปิด Xcode ขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ create new Xcode project นะครับ เลือกไปที่ iOS แล้วก็ Single View Application กด next แล้วก็ตั้งชื่อว่า Scroll View 1 แล้วก็กด next เอาวางไว้ใน Desktop ครับ Scroll View เนี่ยจริงๆ ก็ไม่ได้มีอะไรยากนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่เคยทำอาจจะงงนิดนึง ผมจะเริ่มแบบง่ายๆที่สุดก่อนนะครับ วันนี้เอาเริ่มต้นก่อน แล้วเดี๋ยววันต่อไปค่อยไปประยุกต์ใช้ลงลึกต่อไปนะครับ เราไปเอา Scroll View ออกมานะครับ ลาก Scroll View มาใส่ วางไว้ข้างล่างเนี่ยครับ เครื่องหมายแบตเตอรี่ แล้วก็ลากลงมาให้เต็มเลยนะครับ จะได้เข้าใจการทำงานเบื้องต้นที่สุดก่อน ลากให้เต็มเสร็จแล้วก็เราก็ไปเปลี่ยนตัว background สีมันให้มันเป็นสีอะไรก็ได้ครับ นี่ผมเลือกให้แค่มองเห็นนะครับ เป็นสีชมพูแล้วกัน แล้วเราก็ pin นะครับ กด pin เอา constraint to margin ออกนะครับ pin ข้างบนข้างล่างซ้ายขวาหมดเลยทุกอัน update frame เสร็จแล้วครับ แค่นี้ ถ้าเรารันดูเนี่ยมันก็จะไม่เห็นอะไรหรอกครับ มันก็เห็นแค่สีชมพูขึ้นมานะครับ <laughs> มันมาลากมันลงมาจนเต็ม คราวนี้ถ้าเราต้องการจะให้มันยาวเกินลงไป ตรงนี้พอมาดูขนาดแล้วนะครับ จะเห็นว่าขนาดเนี่ยมันอยู่ที่ 647 ซึ่งเป็นของ iPhone device ตัวนี้นะครับ <coughs> ถ้าเราอยากให้ยาวกว่านี้ให้มัน scroll ลงมาได้ ให้ลากลงมาได้ มีหลายวิธีสามารถที่จะวางตัว button หรือว่าเป็นเลเวลอะไรเข้าข้างล่างข้างบนได้หมด วางรูปอะไรได้หมดนะครับ แต่ว่า trick มันจะอยู่ตรงที่ว่าเราต้องให้ขนาดของมันว่าขนาดมันเป็นเท่าไหร่ ถ้า Scroll View ไม่มีขนาดเนี่ย ทั้งกว้างทั้งสูงเนี่ย มันจะ error นะครับ เดี๋ยวเอาง่ายๆที่สุดก่อน วิธีที่ง่ายที่สุดเนี่ย วิธีแรกก็คือว่าเราใส่ UI View เข้าไปนะครับ เอา UI View เนี่ยวางลงไปตรงนี้ทับลงไปที่เดิมนะครับ เพื่อที่ว่าจะ fix ขนาดที่ตัว UI View ก่อนนะครับ เอาเป็นตัวอ้างอิง เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาทำให้โดยที่ไม่ต้องใส่ UI view แล้วก็ลากลงมาจนเต็มนะครับอันนี้ แล้วเราก็เหมือนเดิม pin ก็ pin ข้างบนข้างล่างซ้ายขวานี่แหละครับ แล้วก็อัปเดต constant ครับ แต่พอทำเสร็จเราจะเห็นว่ามันจะมีเนี่ยครับ เครื่องหมาย missing constant ขึ้นมา เนี่ยนะครับ missing constant เนี่ย เวลาเป็น scroll view เนี่ย มันจะถามหา width กับ height นะครับ ก็คือความกว้างกับความสูง ถ้าเราจะเอาง่ายๆสุด เราสามารถจะไปกด view controller แล้วก็ add missing constant ได้นะครับ กดไปที่ view controller ตัวนี้นะครับ แล้วก็ add missing constant มันก็จะจัดการออโต้ให้ แต่อาจจะงงๆนิดหนึ่งนะครับ คือมันอาจจะไม่ถูกใจเราเนี่ยครับ มันจะไป add trailing leading อะไรให้หมดนะครับ run ดูก็ยังไม่เห็นอะไรหรอกครับ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้ใส่ค่าอะไรเข้าไปนะแต่ว่าจะให้ดูว่า error มันหายเห็นไหมครับไอ้ warning เนี่ยมันหายนะครับผม Ctrl Z ก่อนนะครับ ให้ตัว constant ตัวนี้หายกลับไปที่เดิมก่อนโอเคครับ เอาใหม่นะครับ มาถึงตรงนี้เราก็เอา UI view เข้าไปใหม่นะครับ แล้วก็ลากมา ให้เต็ม แล้วผมก็จะ pin เข้าไปที่บนล่างซ้ายขวา เอา constant to margin ออกนะครับ update frame นะครับ สังเกตว่าตรงนี้ยัง warning อยู่เมื่อกี้นะครับ เราสามารถ manual เข้าไปได้ ก็คือว่าเราก็ fix width กับ height เช่น ถ้าเราไม่ได้ scroll ไปทางด้านนี้นะครับ เขาเรียกว่าทางด้านไหน horizontal ทางด้านแนวนี้ครับ ซ้ายกับขวาแนวนี้ เราก็จะให้ width เนี่ยเท่ากับขนาดความกว้างของวิวเลยนะครับ ถ้า device เท่าไหร่ก็กว้างเท่านั้น เราก็อาจจะทำแบบนี้ได้ ไปที่ view ตัวนี้ของเรานะครับ view ที่ใส่เข้าไป แล้วกด command ค้างไว้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ตัว view ข้างบนที่เป็น super view ของเรานะครับ แล้วเราก็มากดตรง pin เนี่ยครับ แล้วก็เลือก equal width ให้มันเท่ากัน ขนาดความกว้างเท่ากัน แล้วก็อัปเดตเฟรมนะครับ พอทำเสร็จเนี่ยตรงส่วนของ x จะหายไปแล้ว จะเหลือแต่ y นะครับ ก็คือความสูง ตรงความสูงเนี่ย ถ้าเราจะให้ scroll มาทางด้านนี้ สมมุติผมวันนี้จะให้ scroll มาทางข้างบนข้างล่างก่อนนะครับ เราก็ไป fix ไปที่ view นะครับ อย่าลืม ไม่ใช่ scroll view นะครับ ไปที่ view แล้วก็ fix ขนาดของ view เนี่ย ขนาดของ height ไว้ แล้วก็เลือกกดนี่ก็ได้ครับ add constant แล้วก็เลือก height เนี่ยเป็น1,000นะสมมุติผมเอาสัก1,100แล้วก็อัปเดตเฟรมนี่ครับ เห็นไหมครับมันจะลงมา1,100ก็คือเกินตัวนี้ขึ้นมา เพื่อให้สีเห็นชัดเนี่ย ผมจะเลือกสีของตัววิวเนี่ยให้เป็นสี สีอะไรก็ได้สีส้มนี่ครับ จะได้ต่างกัน เห็นไหมครับ มันจะเกินเฟรมออกมานะครับ เวลาเรา run เนี่ยก็ จะยังไม่เห็นอะไรหรอกครับ มันก็จะเห็นแค่หน้าสีส้มนะครับ เพราะวิวมันทับลงมาหมด คราวนี้ ถ้าเราอยากจะมีพื้นที่ใช้งานให้มันเห็นลงมาจนครบนะครับ เราก็ไปเลือกที่ตัวนี้ครับ View Controller กดตรงนี้นะเครื่องหมายตรงนี้ครับ หรือว่าเลือกที่ View Controller ตัวนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ไปที่เนี่ยครับ ที่ตัว Size Inspector แล้วก็ตรง Simulate Size ตัวนี้นะครับ จาก Fix เราก็เปลี่ยนเป็น Free Form แล้วก็เลือกความสูงที่เราอยากให้มองเห็น มันจะเป็น Simulator เฉยๆนะครับ Simulate เฉยๆ เราเลือกเป็นสัก1,300ก็ได้ ผมทำให้มันเกินมาว่าจะได้มองเห็น เห็นไหมครับ Simulator ที่เกินออกมาเนี่ยก็คือว่าเราจะเห็นตัว Scroll View เนี่ยเกินออกมาเป็น 1,300 จุดนะครับ แต่ว่าตัว View เรา fix ไว้ที่1,000ก็เลยเห็นแค่นี้นะครับ นี่สุดที่1,000ตัวนี้จะเป็น1,300เป็นสีชมพูนะครับ แต่เวลาเรา run เนี่ยเราจะไม่เห็นตัวนี้หรอก เพราะว่ามันจะอยู่ที่วิว ความสูงมันจะอยู่ตรงวิวนะครับ ฟังไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แล้วลองทำดูจะได้เข้าใจนะครับ อย่างนี้เห็นไหมครับ ถ้าเรา fix เสร็จหมดแล้วเนี่ยไม่มี warning มาเนี่ย มันจะลากได้แล้วเห็นไหมครับ ลากได้แล้วก็มีแค่นี้เองง่ายๆส่วนตรงสีที่เห็นนี่ก็คือเป็น Scroll View ที่เป็นสีชมพูนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อให้เห็นมากขึ้นเราก็จะเอา label มาใส่ ลาก label เข้ามาใส่ข้างบนนะครับ ตรงนี้แล้วก็ตรึงไว้ตรงกลางก็ได้ เสร็จแล้วก็เปลี่ยนคำว่า label เป็น top จะได้รู้ว่าเป็นข้างบนนะครับ top of scroll view ลากเลยนะครับ อาจจะได้เห็นชัด ผมก็ให้มันตรงกลางไว้ แล้วก็กดนี่ก็ได้ Control ค้างไว้นะครับที่ Command Control ครับ ค้างไว้ แล้วก็ชี้ไปที่ข้างบนนะครับ แล้วก็กด Command ค้างไว้เพื่อเลือกที่ตรึงเข้ากับข้างบน Top แล้วก็ Center Horizontal ก็คือตรงกลางนะครับ Fix Equal Width ก็ได้แล้วก็ Add Constraint เสร็จแล้วอันนี้นะครับ อันนี้ก็จะได้ตัว label ที่อยู่ข้างบน คราวนี้เราก็ทำ label ข้างล่างบ้าง เลื่อนลงมา เอา label มาใส่ข้างล่างนะครับทำเหมือนกันเลย ให้รู้ว่าเป็น bottom bottom of scroll view ทำเหมือนกันครับ กด Ctrl ค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากลงมาข้างล่าง แล้วกด Command ค้างไว้เลือก 2 อัน เลือกทีละอันนะครับ ตรึงไว้กับข้างล่าง bottom space แล้วก็ center horizontal equal width add constant เสร็จครับ ลองรันดู นี่ครับ ข้างบนก็คือ top of scroll view นะครับ ถ้าเราลากลงไปเห็นไหมครับ มันก็จะเห็นไปถึงข้างล่างนี่ครับ ตรงนี้เราก็ใส่อะไรเข้าไปก็ได้นะเพราะเรา fix ความสูงไว้ละ ถ้าลากทางด้านนี้ ส่วนสีชมพูเนี่ยก็คือเป็นสีของ Scroll View ถ้าเราอยากให้สีเหมือนกันเราก็ไปที่เลือกไปที่ Scroll View นะครับ แล้วเปลี่ยนสีตัวนี้ให้เป็นสีเดียวกัน ก็คือเป็นสีส้มเหมือนกัน ก็ใช้ได้ละ ลองรันดู คราวนี้ก็จะกลืนกันละ นี่ครับ เห็นไหมครับ วันนี้เอาไปลองเล่นแค่นี้ดูก่อนนะครับ ให้เข้าใจการทำงานก่อน เพราะว่าถ้าเกิดว่าถ้าไม่ลองทำเนี่ยจะไม่รู้ ทำไปทำมาตอนแรกๆอาจจะงง มันทำไมลากเลื่อนไม่ไปสโกไม่ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ลองดูคลิปแล้วค่อยๆทำตามดูอีกทีก่อน นะแล้วศึกษาจนเราสามารถทำได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาบอกละเอียดขึ้นครับว่าทำยังไงต่อไป วันนี้พอแค่นี้ครับ
คลิปการสอนดูเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.itecsoftware.co.th ที่เมนู Programming ถ้าใครมีคำแนะนำอะไร หรือจะมาช่วยผมสอนเพื่อให้ความรู้แก่ส่วนรวม ก็message มาหาผมได้ที่ facebook.com/itecsoftwareth หรือจะเข้าไปที่ Facebook แล้วค้นหาคำว่า ITEC Software Thailand ก็ได้ ถ้าใครถูกใจคลิปที่ผมสอน ก็ช่วยไปที่ Facebook Page และกระทืบไลค์ให้ด้วยครับ ขอบคุณครับ